เอาละครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับEstLenRaiครับอยู่กับผมกันเช่นเคยนะครับแล้วก็อยู่กับเกมที่ Minecraft กันเหมือนเดิมนะครับโอเคแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเรากำลังจะ มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับโอ้โหนั่นเป็นการดีครับแต่ตอนนี้เราต้องไปจัดการกับฟาร์มก่อนนะเพื่อเรื่องเราจะได้มีอาหารกินใช้นะครับเพราะฉะนั้น อ๋อ ที่เราจะได้มีอาหารกินก็คือ เราจะต้องทำฟาร์มแล้วซะแล้วนะครับโอเค อันดับแรกแล้วก็ โยนไข่ไปดิ โอเคข้าวสีเหลือง <laughs> นี่ เอามาเรา จะทำอะไรกันก่อนเดี๋ยวก็ เอาแครอทไปล่อหมูแล้วกันนะครับเราจะเอาหมู ฟาร์มหมูฟาร์มวัวฟาร์มแกะฟาร์มหมูฟาร์ม skeleton ทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เอ๋ เฮ้ย skeleton ไม่ติดไฟเหรออ๋อรถเบียดหลบฝน ไปล่อหน่อย ลงไปซะ เออนั่นแหละ <laughs> เก็บเวล โอเค โอ้โห ทำไมหิวอะไรง่ายขนาดนั้นนะ อันนี้ไก่นะครับมีไก่แล้วก็มีวัวมีอ๋อวัวก็โตมากแล้ว แล้วก็มีแพะ โอเค หลังจากนั้น หมูอยู่ไหนอะ อ๋อ เดี๋ยวกินโชว์เลยเนื้อสเต็กเนี่ยล่ะ โอ้ย เอาหมูพอแล้วจะไม่เห็นก็ไม่เห็น ไม่เห็นหมูแฮะมีแมว หมูไปไหนหมดอะครับ คนดูเราจะหาหมูจากที่ไหนอะ โอ้โหไบโอมจากก็มีหมูโอ้โห โอ้ไปทำอะไรตรงนั้นหมดอะคุณเต็มเลย โอ้โหผมต้องไปล่อมันจากทางนู้นเหรอครับท่านผู้ชม ดูช่วยวิธีผมคิดหน่อยดิ ถ้าเราไป ฝั่งนู้น หมูมันจะเดินไม่ตกใช่ ถ้าเราไปวนไปฝั่งนู้น ง่ายกว่าเอาฝั่งนี้ดีกว่าอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่า ทำคอกรอก่อนแล้วกันอันดับแรกนะฮะเราต้องมีคอกหมู จำเป็นไหมเอาคอกหมู โอเค มันต้องเลี้ยงหมูไหมหมูมันก็จะ drop ของเยอะใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ อ๋อ นี่ไง โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์มา ไม่ใช่อุปกรณ์กรวดนี่แหละกรวดธรรมดาเนี่ยมาสร้างไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสื่อสาร ไม่ <laughs> ใช่สื่อสารนะสื่อสารอะไรเล่าไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใจร้ายขนาดนั้น โอเคเริ่มจาก ครับบันได ได้จากที่ไหนวะไม่ได้ โอเค ก็1 2 3นะ แล้วก็1 2 3เว้นตรงนี้1 2ปึ๊บพับพับ ตรงนี้เราจะเอาไว้เป็น ขั้นการถูกต้อง มันใช่ถูกแล้ว เสียงดังส่งความร่ำลือจริงๆนะ ประมาณแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ เก็บของได้ไง เนี่ยแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราเอาบันไดไปใส่คุณเอาไปทำเลยดีกว่า อันนี้มีบันไดยัง อันนี้ก็ยังไม่มีบันได นี่อ๋อนี่แกมีแล้วอ๋อโชคดีไม่งั้นตกลงไปขึ้นไม่ได้ โดนแกะทับไตแปะ <laughs> โอเคอ๋อก่อนที่มันจะค่ำมืดก่อนไม่ดีแน่อ๋อนาฬิกามาดูบอกเวลาไว้ดิโอเคจากนั้นเราจะทำ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่แครอท นึกไม่ออกอะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวคิด อ๋อสเต็กอยู่ตรงนี้อ๋อแซบเลยทีเนี้ย อะไรวะ <laughs> นึกไม่ออก เราจะทำบันไดแล้วก็ต้องมีไม้เอาไม้ออกมา ไปเคลียร์ครับ ไม่พอ ครับ ใครพาทำสูตรนั้นก็รอ2โอเค ครับ ได้ออกมา4แจ่ม แจ่ม ได้แล้ว คิดตัดแกะเก็บไปก่อนนี้อะไรที่ไม่ใช้ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นเรือเก็บด้วยกันได้ไหมไม่ได้อีกเหรอโอ้โห เหมือนโต๊ะจะไม่พอเนี่ยคราฟมาใหม่ก็ได้ไม่เฉย ใช่ไหมในเมื่อเรา สายคราฟไงเราไม่ใช่สาย คราฟเองจะเป็นไรขี้เกียจอะไรขนาดนั้นเหรอเอามา นี่ไม่ใช่ไป วางโป๊ะตรงนี้โอเคนั่นแหละ เป็นไง กว้างไปทีนี้อยากใส่อะไรใส่เข้าไป ใส่เข้าไปฮะใส่เก็บไว้ก่อนใส่เก็บไว้ก่อน เอาพี่แก้ออกมาเผื่อได้ใช้เอา วิชครับ อะไร ทอสมา ป่ะ แถวนี้มีหมูมา หมูตกไปบ้างหรือเปล่า มีไก่ ต้องเดินไกลจริงๆเหรอเนี่ยฝั่งนู้นมีหมูไหม มีตัวอะไรขึ้นมาอยู่นะวะ ตกลงต้องไปหมูทางนั้นน่ะ โอ้โห เลี้ยงทุกอย่างแต่ไม่เลี้ยงหมูเหรออ๋อวิวเลยจะเลี้ยงหมูไว้หรือเปล่า มีสักตัวไหมมีแพะมีวัวเต็มเลย ประเด็นเราคือต้องเราไปเอาหมูใช่ไหมเนี่ย โอเคป่ะแต่เราไปเอาหมูเสียงปุ๊กอะไร <laughs> จบคลิปแน่นอนนะ จบคลิปแน่นอนวันนี้ ใกล้มืดแล้วด้วยอ้าวแข่งกับเวลาอีกต่างหาก หมูอยู่ฝั่งนู้น แล้ว นี่ตอนมามันก็มาได้นะ ว่ายไปสิ เดี๋ยวเอาแซลมอนไปเลี้ยงด้วยเลย ใช่ไหม เอามันไปไหนหมดล่ะ นู่น มันก็ต้องเอามา2ตัวสินะ จำเป็นหรือเปล่าวะไม่จริงๆเพราะวัวก็ได้นะ มันจำเป็นไหมเนี่ย แต่ไหนๆก็มาแล้วครับ มันจะมืดแล้ว เฮ้ย ผมเอาแครอทมาฝากอยากให้คุณหมูได้ชิม เต็มเลยโอ้โหนาฬิกาขึ้นมาแล้ว นะ โอ้โหมา4ตัวมาทั้งหมด มาอีกจริงๆเราทำสะพานมาตรงนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังว่ะ เอ้ยมันยังไม่มีเวลาขอชีวิตแบบชั่วเปล่า ชั่วคราว จะขยะโอ้ยแล้วไม่ตามมาเชื่อช้าอย่างเลยนะมา ทำอะไรหลงอะไรอยู่ตรงนี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เร็ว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  เร็วโอ้โหช้าเหมือนหมูเลยฝนตกเอาก็ไปข้ามมืดด้วยฝนตก มา1 2 3 4มา ข้ามน้ำข้ามอะไรได้ปะ มันข้ามไม่ได้ชัวร์เลย มา ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย ไม่ได้ชัวร์เลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ข้ามได้เหรอวะ หมูว่ายน้ำได้ด้วยมาสิครับรออะไรถ้าว่ายน้ำได้อะ ขึ้นมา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  หมดละโอ้ฝนตก อ๋อหิวแล้ว ชื่นใจ เฮ้ย ทำท่าหลงทาง พวกไอ้เนี่ย แล้วบันไดเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำไว้ด้วย อ๋อ มันก็ชันอะไรขนาดนั้นเนาะ เฮ้ยมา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 อยู่นี่เร็ว โอ้ยค่ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวม็อบจะเกิด ไอตัวนั้นน่ะ <laughs> อ๋อมืดแล้วด้วย เดี๋ยว ม็อบเกิดซอมบี้ออก เดี๋ยว ทำไร มาดิเว้ย ต้องโดดล่อ เห็นไหมถ้าไม่มาไก่สองตัวนั้นจะไม่ยอมมานะ มันลงแล้วมันลงละหลงทางละ ติดอะไรมาดิ <laughs> เอามาสองตัวก็พอมา มาสองตัวก็พอปล่อยมันด้วยก็ได้มาสองตัวก็พอมา เอ้ยสามตัวไปพอดีมา มา นั่นแหละครับใกล้ถึงแล้ว นี่คอกใหญ่ซะด้วย ถ้าดอกไม่เหมือนกันหมูก็ไม่จำเป็นใช่ไหม มาเลย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น มาแล้วลงไปลงไป โอ้ย เอ้ย หมูไปแล้ว เอาหมูเข้าไปก่อนมาหมูเข้าไปลงมา ลงไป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 อย่าอู้อย่าอู้ลงไปลงไป ลงไปสิจ๊ะ ลงไป ลงไปเออ ครบสอง ครบสองแล้วปักไฟให้สว่าง มาอีกไหม มีอีกไหมแถวนี้ เออ อ่ะ ปลอบใจ จบละ อ่ะ ปากทอดให้สว่างหน่อยปากทอดหน่อยแถวเนี้ย monster เกิดดีเหลือเกินปากทอดให้สว่างอ่ะ ปากทอดให้สว่างหน่อยโอเค เก็บ sugar cane เก็บ sugar cane เก็บ sugar cane ปัก เรียบร้อยยัง หน่อยดิหน่อยดิหน่อยดิไอเอาจริงเหรอ เสียงอะไร เสียง Enderman อยู่นะ อย่าซ่าบอกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปนอนครับเดี๋ยวฝนเพื่อเป็นการเข้าไปนอน ปิดไว้เดี๋ยวมีคนเข้ามานะครับโอเคแล้ว อ๋อได้แล้วก็ตื่นเช้ามาวันใหม่สดใสแข็งแรงเอา ฝนก็หยุดเริ่มโชยแล้วก็ถึงเช้าสว่างโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บอกแค่นี้ครับแล้วเจอกันวันหน้าสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม